พญาเต่ายักษ์ร่วงตกจากฟ้ากระแทกพื้นจนกระดองแตกคนจำนวนมากแห่มากินเนื้อของพญาเต่าอย่างบ้าคลั่งพญาแถนสงสารพญาเต่ามากจึงลงมาที่โลกมนุษย์เก็บเอาเศษซากของพญาเต่ามาต่อกันแล้วใช้น้ำเต้าแก้วชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับถ้าหากพูดถึงคำว่ากินดองเนี่ยชาวอีสานรวมถึงพี่น้องทางฝั่งลาวก็คงจะเข้าใจกันดีนะครับว่ามันคือประเพณีการแต่งงานที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณแต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ากินดองไอ้ดองที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรมีที่มาที่ไปแบบไหนวันนี้ผมเลยหยิบเอานิทานที่ถูกเล่าสืบต่อกันมาแต่โบราณซึ่งอธิบายว่าคำว่ากินดองเนี่ยมันมาจากไหนเรื่องราวมันจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองครับและถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับผมถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ เมื่ออดีตการนานมาแล้วณดินแดนภาคอีสานของไทยรวมถึงลาวมีหนองน้ำกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาอยู่แห่งหนึ่งครับมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วก็ของกินนานาชนิดมีฝูงปลาแหวกว่ายไปมาในหนองน้ำที่ใสสะอาดแห่งนี้สิ่งมีชีวิตหลากหลายเผ่าพันธุ์ก็ต่างมาพึ่งพาอาศัยหนองน้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยเพราะมันปราศจากภัยที่จะมารบกวนจะมีก็แต่เพียงนายพรานใจดีคนเดียวเท่านั้นที่จะคอยแวะเวียนมาหาอาหารในหนองน้ำแห่งนี้เป็นครั้งคราวแต่ก่อนที่นายพรานผู้นี้จะเข้ามาหาอาหารในหนองน้ำเนี่ยเขาจะตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้ก่อนเสมอว่าเขาเนี่ยจะเอาสิ่งใดกลับไปจากหนองน้ำบ้างตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเขาจะเอานกตัวผู้หนึ่งตัวจะเอาปลาตัวเมียหนึ่งตัวเขาก็จะตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้และก็จะเอากลับไปตามที่ขอเท่านั้นจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับนายพรานเนี่ยได้ออกมาหาจับปูจับปลาในหนองน้ำตามปกติแต่วันนั้นครับเขาไม่สามารถที่จะจับสัตว์อะไรได้เลยแม้แต่ตัวเดียวซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะปกติแล้วเนี่ยเขาจะได้อาหารตามที่ขอเสมอ นายพรานเนี่ยจึงคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหนองน้ำคงไม่อยากให้เขาได้อาหารกลับไปกินนายพรานก็เลยเดินออกไปหาแหล่งน้ำแหล่งอื่นซึ่งเขาเดินไปไกลพอสมควรเลยนะครับก่อนจะบังเอิญไปเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่นอนอยู่ในโพรงหญ้าเมื่อนายพรานเดินเข้าไปดูใกล้ๆเขาจึงได้รู้ว่า มันคือพญาเต่ายักษ์และด้วยความหิว นายพรานก็ไม่รอช้าเขารีบยื่นมือเข้าไปโอบกระดองเต่าก่อนจะพยายามออกแรงอุ้มขึ้นมาหวังจะเอาไปต้มกินแต่ไม่ว่านายพรานจะออกแรงยกมากแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถที่จะยกเต่าตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนายพรานก็เลยถอดใจนั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงนั้นสักพักเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่ากระดองของเต่าตัวนี้มันราบเรียบเปล่งประกายวิบวับไม่เหมือนกับกระดองเต่าทั่วๆไปนายพรานเนี่ยจึงคิดว่าเต่าตัวนี้คงเป็นเต่าเทพเจ้าเขาก็เลยกลัวมากๆรีบพนมมือขึ้นมากราบไหว้แล้วก็พูดขึ้นว่าสาธุสาธุเทพเจ้าและเหล่าเทวดาข้าพเจ้าเนี่ยผิดไปแล้วที่ได้ล่วงเกินท่านพญาเต่าไปข้าไม่รู้จริงๆว่าท่านเนี่ยเป็นผู้วิเศษเป็นผู้ทรงศีลซึ่งหลังจากที่สิ้นเสียงของนายพรานปุ๊บพญาเต่าตัวนั้นก็พูดออกมาเป็นภาษาคนบอกกับนายพรานว่าในเมื่อท่านนายพรานไม่รู้ท่านจึงไม่ผิดจากนั้นพญาเต่าก็เล่าเรื่องราวให้นายพรานฟังว่าตัวเขาเนี่ยจำศีลภาวนาทำหน้าที่คุ้มครองสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำแห่งนี้มานานนับพันปีแล้วและเขาเนี่ยก็รู้ดีว่า นายพรานเองก็เป็นผู้มีศีลเช่นกันแต่ก็คงเป็นเพราะความหิวทำให้นายพรานเนี่ยลืมสัจจะที่อธิษฐานเอาไว้ก่อนที่จะออกมาหากินพญาเต่าจึงไม่ถือโทษและบอกว่าจะแบ่งอาหารของตนให้กับนายพรานด้วยนายพรานก็เลยถามพญาเต่าว่าท่านจะแบ่งอะไรให้ข้ากินหรือพญาเต่าก็ตอบกลับนายพรานไปว่าถ้าหากปลาตัวใดมันหมดอายุไขแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาให้กินเองนายพรานอยากจะเอากลับไปกินมากแค่ไหนก็ได้แล้วแต่ความต้องการของนายพรานเลยหลังจากที่พญาเต่าพูดจบก็มีปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับที่ตายแล้วลอยอืดขึ้นมาเหนือผิวน้ำพญาเต่าก็บอกให้นายพรานเนี่ยรีบจับเอาไปกินได้เลยนั่นแหละคืออาหารของเราเมื่อนายพรานได้เห็นเนี่ยก็ตกใจนิดนึงนะครับเลยถามกับพญาเต่าไปว่าปกติแล้วเนี่ยท่านกินอาหารแบบนี้หรือพญาเต่าก็บอกว่าใช่และถ้าหากวันไหนที่ไม่มีปลาตายเลยพญาเต่าก็จะหากินพืชตามริมฝั่งหนองน้ำแทนเมื่อนายพรานได้ยินสิ่งที่พญาเต่าบอกเนี่ยก็แอบสงสารพญาเต่าอยู่นิดนึงนะครับแต่เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะก็เลยบอกลากับพญาเต่าแล้วก็เอาปลาเน่าเนี่ยกลับไปที่บ้านกระทั่งหลายวันต่อมาครับได้มีพญาหงส์ทองคู่หนึ่งบินมาในอากาศพอมาถึงหนองน้ำแห่งนี้เนี่ยเขาก็เห็นว่าหนองน้ำแห่งนี้มีน้ำที่ใสสะอาดมากๆน่าลงมาดื่มแล้วก็มานั่งพักผ่อนพญาหงส์ก็เลยพากันบินลงมาเล่นในหนองน้ำใหญ่แห่งนี้ซึ่งขณะที่กำลังเดินเล่นอยู่ในหนองน้ำอยู่นั่นแหละครับพวกเขาก็ได้เจอกับพญาเต่า พญาหงส์ทั้งสองเนี่ยจึงถามพญาเต่าว่าพญาเต่าอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้มานานแค่ไหนแล้วเพราะดูท่านเนี่ยคงอดอยากน่าดูพญาเต่าเนี่ยก็เลยตอบไปว่าข้าเนี่ยอยู่ที่นี่มาหลายพันปีแล้วแต่ก็ไม่ได้อดอยากอะไรนะนานๆทีก็จะมีปลาที่ตายแล้วเนี่ยลอยมาให้กินอยู่เสมอเมื่อพญาหงส์ได้ยินเนี่ยก็ตกใจนะครับจึงบอกกับพญาเต่าไปว่าพวกเขาเนี่ยบินท่องเที่ยวไปบนท้องฟ้าและได้เห็นแหล่งน้ำอีกมากมายที่ยังคงอุดมสมบูรณ์จึงแนะนำให้พญาเต่าเนี่ยลองย้ายไปอยู่ที่แม่น้ำก่ำสงครามซึ่งอยู่ในป่าใหญ่ฝั่งตรงข้ามและที่นั่นเนี่ยมีอาหารอุดมสมบูรณ์มากๆเมื่อพญาเต่าได้ฟังเนี่ยก็ตอบกลับไปทันทีว่าตนนั้นอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายพันปีและไม่ได้มีปีกเหมือนพญาหงส์แค่จะเดินไปให้พ้นเขตของบึงน้ำแห่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่วันถ้าจะให้ย้ายไปหนองน้ำอื่นเนี่ยคงยากเมื่อพญาหงส์ได้ฟังพญาหงส์จึงถามกับพญาเต่าว่าท่านน่ะอยากจะไปไหมถ้าอยากไปเนี่ยพวกตนจะช่วยเหลือเองพญาเต่าเนี่ยก็เลยตอบรับว่าจะไปครับ จากนั้นนะครับพญาเต่าและพญาหงส์จึงปรึกษากันว่าจะใช้ไม้หนึ่งอันเอามาพาดที่คอของพญาหงส์สองตัวแล้วให้พญาเต่าเนี่ยเอาปากคาบตรงกลางของไม้เอาไว้จากนั้นก็จะบินขึ้นฟ้าไปพร้อมๆกันจนกว่าจะไปถึงแม่น้ำก่ำสงครามแต่มีกติกาเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยอีกหนึ่งข้อให้พญาเต่าเนี่ยปฏิบัติตามนั่นก็คือในระหว่างการเดินทางนั้นห้ามไม่ให้พญาเต่าพูดจาหรือเอ่ยปากพูดอะไรเป็นอันขาดเพราะถ้าพญาเต่าอ้าปากพูดพญาเต่าก็จะตกลงสู่พื้นดินและอาจจะบาดเจ็บหรืออาจถึงตายได้เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับพญาหงส์ก็เอาไม้เนี่ยพาดขึ้นที่บาแล้วก็ให้พญาเต่าเอาปากคาบไม้เอาไว้ก่อนจะกระพือปีกพร้อมๆกันทะยานขึ้นสู่เวหาอย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะครับ พวกเขาพากันบินผ่านหมู่บ้านผ่านป่าเขาหลายวันหลายคืนเลยนะครับจนเหลือเวลาอีกประมาณ3วันก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วแต่ว่ามันได้มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับทุกคนเมื่อพญาหงส์เนี่ยเริ่มลดเพดานบินให้ต่ำลงเนื่องจากพวกเขาบินสูงมาหลายวันจนเกิดอาการเหนื่อยล้าในช่วงนั้นเองแหละครับพวกเขาได้บินผ่านเมืองใหญ่แห่งหนึ่งที่กำลังมีงานแต่งงานพอดีซึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวที่กำลังเดินทางไปยังบ้านเจ้าสาวเพื่อเข้าพิธีสู่ขวัญเมื่อชาวบ้านเห็นพญาหงส์ที่กำลังหาบเต่าบินว่อนอยู่บนท้องฟ้าก็เลยพากันตื่นเต้นใหญ่เลยนะครับเพราะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนชาวบ้านจึงพากันส่งเสียงร้องขึ้นมาพร้อมๆกันว่าเห็นไหมทุกคนนู่นเต่าหาบหงส์มาบนอากาศแล้วทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็พากันมองขึ้นไปดูบนท้องฟ้าและก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเต่าหาบหงส์เต่าหาบหงส์พอพญาเต่าได้ยินเช่นนั้นก็นึกขึ้นในใจว่า ตนเนี่ยไม่ได้หาบหงส์อย่างที่ชาวบ้านพูดสักหน่อยหงส์ต่างหากที่เป็นผู้หาบเต่าและพญาเต่าเองเนี่ยก็กลัวนะครับว่าพญาหงส์เนี่ยจะเสียใจที่ชาวบ้านพูดผิดไปจากความเป็นจริงพญาเต่าก็เลยอ้าปากหวังจะบอกผู้คนด้านล่างให้ทราบว่าแท้จริงแล้วพญาหงส์เนี่ยเป็นผู้หาบเต่าไม่ใช่เต่าหาบหงส์เมื่อพญาเต่าอ้าปากปุ๊บพญาเต่าก็ตกลงมาทันทีล่องลอยดิ่งลงสู่พื้นดินพญาหงส์ที่เห็นพญาเต่าร่วงจากฟ้าก็รีบสลัดไม้ทิ้งหวังจะบินโฉบลงไปช่วยเหลือพญาเต่าแต่ก็ไม่ทันแล้วครับเพราะพญาหงส์เนี่ยหาบเต่ามาหลายวันจนเหนื่อยล้ามากๆร่างของพญาเต่าได้ดิ่งลงสู่พื้นดินตกลงมาโดนตอไม้อย่างแรงจนกระดองเนี่ยแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายออกไปคนละทิศละทางเมื่อกระดองเต่าแตกออกแล้วจึงได้พบว่าเนื้อของพญาเต่าเนี่ยมันมีเยอะมากๆซึ่งอัดแน่นอยู่ภายในกระดองเยอะถึงขนาดที่สามารถขนใส่เกวียนได้ถึง 5,000 เล่มเกวียนเลยนะครับทุกคนในงานแต่งเนี่ยต่างพากันมาแร่เอาเนื้อของพญาเต่าไปกินซึ่งมันเป็นเนื้อที่มีรสชาติหอมหวานอร่อยมากๆคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเมื่อได้กลิ่นของเนื้อพญาเต่าก็พากันแห่เข้ามาแย่งกันกินเนื้อพญาเต่าอย่างบ้าคลั่งถึงขนาดต้องกัดต้องแทะแล้วก็เล็มกินตามกระดองของเต่าเลยนะครับทุกคนบริเวณนั้นต่างจดจ่ออยู่กับการกินเนื้อของพญาเต่าจนลืมไปว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ในงานแต่งคนที่ไม่ได้อยู่ในงานแต่ได้เห็นเหตุการณ์อยู่ไกลๆก็พากันเริ่มสงสัยว่าผู้คนเหล่านั้นกำลังทำอะไรกันเมื่อมีคนจากงานแต่งเดินผ่านมาพวกชาวบ้านจึงพากันถามว่าพวกท่านเนี่ยแห่ไปทำอะไรกันมากมายขนาดนั้นซึ่งคำตอบที่ได้กลับมาก็คือเขาไปกินดองกันนับแต่นั้นมาล่ะครับงานแต่งก็เลยถูกเรียกว่างานกินดองมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับผม ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับในตอนที่ร่างของพญาเต่าตกลงมากระแทกพื้นเนี่ยชิ้นส่วนของพญาเต่าได้แตกกระจายออกไปตามสถานที่ต่างๆรอบๆบริเวณแถวนั้นโดยดวงตาของพญาเต่าเนี่ยได้ไปตกอยู่ในกอไผ่เมื่อมีหน่อไม้เกิดขึ้นในกอไผ่นั้นคนก็จะเรียกหน่อไม้ในกอไผ่ว่าหน่อไม้ตาเต่าส่วนหางของพญาเต่าเนี่ยนะครับก็ได้กระเด็นไปตกอยู่บนค้างพลูเวลาที่คนมาเก็บเอาใบพลูก็จะต้องเก็บเอาหางของพญาเต่าออกซะก่อนและปัจจุบันนี้นะครับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็ยังคงเรียกการเด็ดหางพลูว่าเด็ดหางเต่านอกจากนี้นะครับขี้ของพญาเต่าเนี่ยยังได้กระเด็นไปถูกตัวคนที่มาร่วมงานแต่งซึ่งกำลังแย่งกันกินเนื้อของพญาเต่าจนเหงื่อท่วมทำให้กลิ่นตัวของพวกเขาเนี่ยแรงมากๆพวกเขาจึงคิดว่ามันคือกลิ่นของขี้เต่าแล้วก็พูดกันจนติดปากว่าเหม็นขี้เต่ามาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ เหตุการณ์ยังไม่ได้จบลงเท่านี้นะทุกคน เมื่อพญาแถนได้เห็นพญาเต่าที่อุตส่าห์รักษาศีลมายาวนานนับพันปี แต่ต้องมาจบชีวิตอย่างอเนจอนาถแบบนี้ พญาแถนจึงคิดที่จะช่วยพญาเต่า โดยพญาแถนเนี่ยได้เสด็จลงมาเก็บรวบรวมเอากระดองของพญาเต่าที่แตกกระจายออกไปนำกลับมาต่อกันใหม่ แล้วก็ใช้น้ำจากน้ำเต้าแก้ว ราดใส่กระดองของเต่าทำให้มันเชื่อมต่อกัน และทำให้พญาเต่าเนี่ยฟื้นคืนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นับแต่นั้นมาแหละครับ กระดองของเต่าที่เคยเกลี้ยงเกลาจึงมีรอยแตกให้เห็นทั่วทั้งใบอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เนื่องมาจากการเก็บเศษชิ้นส่วนที่แตกออกไปแล้ว กลับเอามาต่อขึ้นใหม่นั่นเองครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวที่มาที่ไปของงานกินดองที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย